สลัดแต่วะ มันเก่งเนี่ยวะ ปาดคำบักไงคุณน่ะ <laughs> เป็นตาแซ่บใช่ปะ แซ่บบ่ แซ่บแฮงบ่ ปาด
ได้ไปแล้ว
ปาดไม่พอกินน้ำแหน่น้ำแข็งใสแหมแต่แซ่บใช่ปะ ไปซื้อมาแต่ใด ไปซื้อมาจากบาทเนี่ย
สมบัติ
2 บาทนึงเตี่ย ปาด
ได้ขนมเบย
ใส่ขนมพร้อมขนมป๊อปพร้อมพร้อม ปาดแต่แซ่บใช่ปะ ปาดคือได้กินน้ำส้มแท้ให้พ่อกินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ได้บ่
บ่ให้กินดอกบ่ให้กินดอก
จงแหน่จงแหน่ จงแหน่
บ่ควรมันแล้วมันใจบ่ดีนะ
จงแหน่มาด่าจงแหน่จงแหน่ หมดแล้วนะ
กินดอกพอถ่ายรูปให้
อีหยังมาด่า นุ่มหมดแล้วเด้อ
มันจะออกมา
เปิดเบิ่งด้วยล่ะเอาดียังอยู่ดิ สิไปใส่น่ะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนป้าแต่งชุดสวยเถอะปะ
บูอีกแล้ว
มากินน้ำแหน่ มากินน้ำแหน่
บอย
กินน้ำแหน่กินน้ำแหน่
มันเหียแล้วพุ่นเหีย
กินน้ำแหน่
โอ้ย
เหียแล้ว
กินน้ำแหน่อุ้ยเหี่ยหมดแล้ว กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ คือได้กินอมยิ้มแท้มาด่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยัง เป็นอิหยัง แซ่บบ่ เอามันมักย่องแล้ว แซ่บบ่ ปาดคือได้กินอมยิ้มแท้ปะ จักบาทเนี่ย จักบาท